ได้มาแล้วค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าสำหรับผู้ใหญ่ถึงก็รีบแกะกล่องให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ
มา
จะบอกว่าตอนมาคือกล่องใหญ่มาก วิวคิดว่าตัวเครื่องมันมีน้ำหนัก สิบกิโลเห็นจะได้ค่ะ เขาจะมีให้เลือกสองสีนะคะ ที่วิวเอามาจะเป็นสีดำในกล่องนะคะ
ใน
จะมีตัวรถแล้วก็มีแฮนด์จับแล้วก็คู่มือค่ะ ตัวรถเนี่ยเขามี stand มาให้ด้วยนะทุกคนสามารถตั้งแบบนี้ได้ การประกอบคือง่ายมากทุกคนเราก็เอาแฮนด์หมุนเข้าไปกับตัวเครื่องแบบนี้เลยทั้งสองข้าง เวลาจะจับให้เขาตั้งนะคะ ให้กดตัวสีแดงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปให้ลงล็อกเขาก็จะแข็งนะคะ ไม่สามารถที่จะพับลงมาได้ แต่ถ้าเราปลดล็อกนะคะ กดตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะพับแบบนี้ได้เลย ปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ที่เท้านะคะ ให้กดเปิดได้เลยจะมีไฟขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว ปุ่มสีแดงจะเป็นเบรกหน้า ส่วนที่เท้าจะเป็นคันเร่ง แล้วอันนี้เขาก็จะมีเบรกหลังด้วยนะคะ ทุกคน ก็คือให้เราเหยียบที่ล้อหลังได้เลยค่ะ ความเร็วของเจ้าเครื่องนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง พลังงานของเจ้าเครื่องนี้จะอยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์ ตัวมอเตอร์จะทำจากสเตนเลสแบบพิเศษ ใช้วัสดุขดลวดทองแดงบริสุทธิ์ค่ะ
ใช้
อลูมิเนียมที่ใช้จะเป็นอลูมิเนียมสำหรับรถยนต์สามารถรับน้ำหนักของคนได้สูงสุดถึง
สาม
หนึ่งร้อย กิโลค่ะ เห็นขี่เล่นแบบนี้เอาจริงก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะคะทุกคน สำหรับเจ้าเครื่องนี้เสนอราคาอยู่ที่ แปดพัน บาท ใครจะตามกดที่ตะกร้าเหลืองตรงแคปชั่น